สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำ MAZDA 3 นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน ราคาถูกๆนะคะ เพียง 128,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็น MAZDA 3 ตัวท็อป 5 ประตูค่ะ รถยนต์ปี 09 นะคะ เกียร์ออโต้มีกุญแจรีโมท เครื่องเกียร์โอเคเลยนะคะ ทุกท่าน สีสันสวยงามนะคะ ถึงจะมีริ้วรอยบ้างก็เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน ช่วงล่างมีงานเก็บนิดหน่อยค่ะ สีพอได้เนาะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ ราคาเบาๆนะคะ 128,000 บาท ราคานี้ไปใช้งานกันคุ้มๆกันเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ภายในค่ะเรียบหรูดูดีนะคะ กว้างๆนะคะ มาด้วยในโทนเบาะหนังสีดำค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อดูรถได้ที่กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ โทรคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้เลยนะคะทุกท่าน ถ้าถูกใจยังไงเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ